นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดให้การต้อนรับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากพร้อมลงพื้นที่ประชุมติดตามเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านพะเดะ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชนทันรัก นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วย คณะกรรมการสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมให้การต้อนรับ นางสลิสาพิรมรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ในการลงพื้นที่ประชุมติดตามเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในพื้นที่อำเภอแม่สอด โดยมีศึกษาธิการจังหวัดตากเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ เนื่องด้วย บางพื้นที่ของอำเภอแม่สอดมีโรงเรียนซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร เป็นนักเรียนหลากหลายชนเผ่า ซึ่งปัญหามาจากนักเรียนจำพยัญชนะไม่ได้ นักเรียนจำสระและแยกสระเสียงสั้นเสียงยาวไม่ได้ นักเรียนไม่รู้จักมาตราตัวสะกดและนักเรียนไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลัก ทั้งนี้นอกจากการเปิดห้องเรียนสาขา เพื่อสอนเสริมได้มีแนวทางในการแก้ปัญหาเช่น ใช้บัตรคำและบัตรภาพ เพื่อช่วยให้นักเรียนจำได้ดีขึ้น ใช้เกมและเพลง เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ และความกระตือรือร้นในการเรียน และใช้ใบงานเพื่อทบทวนเนื้อหาความรู้ความเข้าใจ ให้กับนักเรียน โดยทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากได้มอบแนวทางในการดำเนินงาน ในพื้นที่ให้กับบุคลากรสถานศึกษาในพื้นที่ ให้ตั้งคณะทำงานในระดับโรงเรียน ซึ่งสภากาชาดไทยได้มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุน พัฒนาการเรียนรู้เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในการแก้ปัญหานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกในถิ่นทุรกันดารที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หลังจากนั้นทางเหล่ากาชาดจังหวัดตากได้มอบถุงเท้าขนมหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียนและคณะครูอีกด้วย